ตั้งราตรีที่เลื่อนเลืองลาง ดุจดาวที่หลงฟ้ากว้าง หมอกมืดไม่กลับมา แต่เพื่อนก็ยังมี คอยจู้จี้ห่วงใยลูกความ อยู่อุดร อยู่มาก็ทรงอาทร เป็นหยังล่ะบักหลา ประเภทกูให้มึงเขียนหนังสือ มีปัญหาวะ ฮะ ถ้ามีก็มา เอามายูทูบใกล้ๆ เอามา กูเปิดลำโพงอยู่นี่มา ของมึงบ่สัก ขนาดแข้วมึงบ่หลุด บักปิติปัญจนะ มึงอย่า หรืออยากลองวะ อยากลองวะ ประเภทว่า ลองบ่ลอง อยากลองวะ มื้อนั้น อยากลองวะ อยากลองวะ หนักวะ